สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับห้องเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 6 นะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับกิจกรรมการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ทำในวันนี้นะคะ จะเป็นการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งนะคะ เป็นกรณีที่ 3 แล้วนะคะ โดยกรณีนี้คือกรณีที่สารเนื้อผสมเป็นของแข็งกับของแข็งนะคะ ที่ของแข็งชนิดหนึ่งเป็นสารแม่เหล็กนะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะ ซึ่งวิธีการแยกเราสามารถแยกออกจากกันได้โดยการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ ตัวอย่างเช่น การแยกผงตะไบเหล็กออกจากทราย หรือการแยก เหล็กออกจากของอื่นๆในร้านขายของเก่านะคะ เราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ เราเรียกว่าการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ ย้ำนะคะ ย้ำวิธีการนี้เป็นการผสมระหว่างของแข็งกับของแข็ง ซึ่งมีสารชนิดหนึ่งเป็นสารแม่เหล็ก ส่วนอีกชนิดหนึ่งไม่ใช่สารแม่เหล็กนะคะ เราจึงจะใช้วิธีการนี้นะคะ วิธีการนี้ทำได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ
เราจะแยกผงเหล็กออกจากทรายได้อย่างไร จากภาพผงเหล็กมีขนาดเล็กเท่าๆกับเม็ดทราย แต่ผงเหล็กมีสีเทาดำ ส่วนเม็ดทรายมีสีน้ำตาล จะแยกโดยการหยิบออกได้หรือไม่
ผมคิดว่าไม่ได้ครับ เพราะผงเหล็กและเม็ดทรายมีขนาดเล็กเกินไปจนไม่สามารถหยิบออกจากกันได้
ถ้าใช้การร่อนด้วยตะแกรงได้ไหมคะ
ไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะผงเหล็กกับเม็ดทรายมีขนาดไม่แตกต่างกัน ถ้าร่อนด้วยตะแกรงก็จะลอดผ่านตะแกรงทั้งหมด
แล้วจะมีวิธีใดที่สามารถแยกผงเหล็กออกจากเม็ดทรายได้
เพื่อนๆคิดว่าเราสามารถใช้แม่เหล็กดูดผงเหล็กออกจากทรายได้หรือไม่ เรามาทดลองกันดูนะครับ นำผงเหล็กผสมกับทรายใส่ในถ้วยกระเบื้อง จุ่มปลายข้างหนึ่งของแท่งแม่เหล็กลงไปในสารผสม และคนช้าๆให้ทั่วภาชนะ ยกแท่งแม่เหล็กขึ้น สังเกตและบันทึกผล
นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งซึ่งมีสารชนิดหนึ่งเป็นสารแม่เหล็กเราสามารถทำได้โดยการใช้แม่เหล็กดึงดูดนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะเปิดไปที่แบบบันทึกกิจกรรมที่ 11 นะคะการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็ง3นะคะแม่เหล็กดึงดูดนะคะ กิจกรรมนี้เรามีวัตถุประสงค์เพื่อแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็ง ซึ่งมีของแข็งชนิดหนึ่งเป็นสารแม่เหล็กนะคะ เพื่อแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็ง ซึ่งมีของแข็งชนิดหนึ่งเป็นสารแม่เหล็กนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะมีผงตะไบเหล็ก มีทราย มีแม่เหล็กแล้วก็มีถ้วยกระเบื้องนะคะ ให้นักเรียนสังเกตผลการบันทึกลักษณะ เนื้อของสารระหว่างเนื้อผสมระหว่างผงตะไบเหล็กแล้วก็ผงทรายนะคะจากนั้นอธิบาย เลือกวิธีว่าเราสามารถแยก ของเหล่านี้ออกจากกันได้ยังไงบ้างนะคะเลือกมา3วิธีนะคะแล้วให้เราเลือกวิธีที่ดีที่สุดนะคะ1วิธีแล้วบันทึกผลลงไปในตารางเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ตอบคำถามท้ายกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็สรุปให้ได้ว่าข้อค้นพบที่ได้จากกิจกรรมนี้คืออะไรและสรุปให้ได้ว่าการแยกสารเนื้อผสมระหว่างของแข็งกับของแข็งซึ่งมีสารชนิดหนึ่งเป็นสารแม่เหล็กเราใช้วิธีอะไรในการแยกนะคะเขียนสรุปผลการทดลองนี้ให้ได้นะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ